ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
สนับสนุนโดย บลจทหารไทย คู่ชีวิตการลงทุน โทร หนึ่งเจ็ดสองห้า กว่า ยี่สิบสาม ปีกับความแน่วแน่และตั้งใจบริหารงาน กองทุนบัวหลวง ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด ลงทุนในกองทุนรวม โทร ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด บลจกรุงศรี เรื่องเงินเรื่องง่าย ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยจำกัดมหาชน อบอุ่นเหมือนบ้านทุกที่ในอาเซียน ศูนย์ สอง หก สอง หก เจ็ด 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 Star Infinity Cosme Drink ครบสารคุณค่าผิวสวย คุณภาพเต็มเต็มขวด
ข่าวเขาว่าหุ้นยุโรปกับญี่ปุ่นจะขึ้นต่อ อเมริกาก็แนวโน้มดี เอเชียก็สดใส อืม จริงปะเนี่ย จะ go inter สักทีดีไหมอะ
สนใจรับผลตอบแทนจากทุกมุมโลก เลือกกองทุนกรุงศรีสิครับ เราคัดสรรกองทุนหลักที่บริหารโดยบริษัทจัดการกองทุนระดับโลก ให้คุณเลือกได้มากขึ้น เพื่อโอกาสรับผลตอบแทนที่กว้างขึ้น สอบถามข้อมูลกองทุนและโปรโมชั่นโทร ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด หรือธนาคารกรุงศรีกองทุนลงทุนในต่างประเทศเป็นหลักจะมีความเสี่ยงจากการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจสังคมและการเมืองในประเทศที่ลงทุน ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบสองนาทีนะคะ วันนี้อยู่กับเฟิร์นค่ะ ศิรัชญาอิสระภักดีนะคะ แล้วก็เป็นวันพฤหัสบดีที่ถือว่าตลาดหุ้นสดใสทีเดียวนะคะ วันนี้ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ มาดูภาพรวมการลงทุนกันก่อนค่ะ วันนี้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยเขียวสดใสนะคะ เปิดบวกมาได้ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยขยับขึ้นไปแล้ว ยี่สิบสาม จุดนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสามจุดสี่สาม ค่ะส่วนมูลค่าการซื้อขายนะคะ วันนี้ก็ยังคงหนาแน่น แต่ว่าถ้าเทียบกับ สองสาม วันก่อนหน้าเนี่ยวอลุ่มก็บางตาไปเล็กน้อยนะคะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทด้วยกันค่ะ ห้าอันดับหลักทรัพย์นะคะ ที่วอลุ่มหนาแน่นวันนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็ยังคงเป็นหุ้นในกลุ่มธนาคารกับกลุ่มพลังงานนะคะ โดยทางด้านของธนาคารกรุงไทยวันนี้ราคาขยับขึ้นไป สิบ สตางค์ อยู่ที่ สิบแปดบาทยี่สิบ สตางค์นะคะ ส่วนปตท.ก็ขึ้นมา เก้า บาทนะคะ วันนี้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบแปด บาท ขณะที่ เอ คิว นะคะ วันนี้เข้ามาวันเทรดแล้วก็ลงไปนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบห้า สตางค์นะคะ ส่วน Jasmine นะคะ วันนี้ขึ้นมาเกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ห้า สตางค์ค่ะ ก่อนจะอยู่ที่ ห้าบาทสิบ สตางค์ ซี พี โอ ก็ขึ้นมาต่อเนื่องนะคะ วันนี้ขึ้นมาอีก หนึ่งบาทห้าสิบ สตางค์ อยู่ที่ สี่สิบแปดบาทห้าสิบ สตางค์ ส่วนอันดับอื่นๆเนี่ยนะคะ ที่รองลงมาก็ยังเป็นกลุ่มของปูนใหญ่แล้วก็ธนาคารพาณิชย์ด้วยค่ะ ตลาดหุ้นเอเชียวันนี้เองก็ถือว่าเขียวสดใสทีเดียวนะคะหลังจากเมื่อวานนี้ตลาดหุ้นสหรัฐปรับตัวขึ้นได้ในแดนบวกนะคะดัชนีล่าสุดถ้าไปดูนิเคอิเนี่ยขยับขึ้นมาแล้ว หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ฮั่งเส็งขึ้นไปประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะขณะที่ทางด้านของตลาดหุ้นจีนซ่างไห่คอมโพสิต rebound ขึ้นมาได้อีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อวานนี้เองนะคะตลาดหุ้นจีนเนี่ยปิดลวงไปในแดนลบนะคะแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่ามาตรการต่างๆที่ออกมาก็ช่วยสนับสนุน sentiment หรือว่าความเชื่อมั่นให้ฟื้นขึ้นมาบ้างเพราะจีนนอกเหนือจากลดดอกเบี้ยนโยบายลงนะคะลดเงินสดสำรองธนาคารพาณิชย์แล้วเมื่อวานนี้เขาก็ประกาศนะคะควบคุมเรื่องของการซื้อขายในตลาดล่วงหน้าด้วยหรือว่าในตลาดฟิวเจอร์สนะคะเพื่อไม่ให้มีแรงขายมากจนเกินไปโดยเฉพาะการควบคุมการซื้อขายด้วยบัญชีมาจิ้นนั่นเองหรือว่าเป็นการยืมเงินนะคะมาซื้อขายหลักทรัพย์ซึ่งก็ทำให้ภาพรวมนั้นถือว่าฟื้นความเชื่อมั่นได้ระดับหนึ่งส่วนตลาดสหรัฐเองนะคะเมื่อคืนก็ปิดไปได้ในแดนบวกนะคะโดยทะยานขึ้นไปถึงประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ทีเดียวค่ะโดยตลาดหุ้นสหรัฐนะคะขยับขึ้นไปสดใสเนื่องจากว่ามีตัวเลขเศรษฐกิจนะคะที่ออกมาดีแล้วก็บรรดาผู้ที่เกี่ยวข้องที่เคยกังวลเกี่ยวกับการขึ้นดอกเบี้ยสหรัฐในเดือนกันยายนก็ลดความกังวลไปเพราะว่าวิลเลียมจัตลีนะคะซึ่งเป็นรองประธานของคณะกรรมการนโยบายการเงินธนาคารกลางสหรัฐหรือ เอฟ โอ เอ็ม ซี นะคะบอกว่าการขึ้นดอกเบี้ยกันยายนนี้เป็นไปได้ยาก ในขณะที่ข้อมูลเศรษฐกิจนะคะอย่างคำสั่งซื้อสินค้าคงทนในเดือนกรกฎาคมก็เพิ่มขึ้นมา สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะมากกว่าที่คาดการว่าจะขึ้นมาเพียงแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นซึ่งก็ทำให้ภาพรวมการลงทุนดาวโจนส์ปิดบวกไปได้ประมาณ สามจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ขยับขึ้นไป สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะแต่ก็ขึ้นไป สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ แต่ตลาดหุ้นยุโรปร่วงลงมานะคะประมาณสัก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้มีถ้อยแถลงจากรองประธานเฟดแล้วก็นักลงทุนยังคงติดตามเศรษฐกิจแดนมังกรอย่างต่อเนื่องแล้วก็จีนเองก็ยังซื้อขายผันผวนด้วยเมื่อวานนี้นะคะส่วนราคาทองคำร่วงลงไปไป สองเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะคะหลังจากดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าขึ้นมาในขณะที่น้ำมันเองก็ย่อตัวลงไปเช่นกันนะคะเพราะว่าทางด้านของน้ำมันนะคะที่เป็นสต็อกน้ำมันดิบในเมืองคุชชิงรัฐโอคลาโฮมาที่เป็นจุดส่งมอบน้ำมันเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอีก สองแสนห้าหมื่น บาร์เรลเบนซินก็เพิ่มขึ้นมา หนึ่งล้านเจ็ดแสน บาร์เรลนะคะส่วน heating oil แล้วก็น้ำมันดีเซลก็เพิ่มขึ้นมา หนึ่งล้านสี่แสน บาร์เรลด้วยเหมือนกันแต่อย่างไรก็ตาม อี ไอ เอ ประกาศนะคะว่าสต็อกน้ำมันดิบเนี่ยลดลงมากที่สุดในรอบสัปดาห์ตั้งแต่เดือนมิถุนายนนะคะที่ ห้าล้านห้าแสน บาร์เรลแต่ประเด็นนี้ก็ไม่ได้ส่งผลบวกเท่าไหร่นักนะคะต่อราคาน้ำมันเนื่องจากว่าค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นด้วยก็เลยทำให้ความน่าสนใจของสินค้าโภคภัณฑ์ลดลงไปด้วยเช่นกันนะคะนี่เป็นภาพรวมที่นำมาฝากกันนะคะสำหรับการลงทุนในช่วงเช้าของวันนี้ซึ่งก็ต้องจับตาต่อเนื่องนะคะกับจีนที่หลายฝ่ายเนี่ย ก็มีมุมมองที่แตกต่างกันไปบ้างก็ว่าน่าจะเป็นการปรับฐานระยะสั้นนะคะบ้างก็บอกว่าน่ากังวลมากทีเดียวสำหรับเศรษฐกิจจีนนะคะอย่างไรก็ตามเดี๋ยวรอติดตามกันได้นะคะเดี๋ยวเราจะนำมาฝากกันทุกวันค่ะ ส่วนเบรกหน้านะคะเดี๋ยวเราจะชวนท่านผู้ฟังไปพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนภาษีกันนะคะช่วงที่ตลาดหุ้นร่วงลงมาแบบนี้หลายคนตั้งคำถามว่าเอ๊ะเราจะซื้อ แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ได้หรือยังแต่นอกเหนือจากเรื่องนี้แล้วก็มีการลงทุนเพื่อวางแผนวางแผนภาษีรูปแบบอื่นที่น่าสนใจด้วยนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาคุยกับกูรูด้านภาษีกันสักครู่เดียวค่ะ
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
สนับสนุนโดยบลจทหารไทยคู่ชีวิตการลงทุนโทร หนึ่งเจ็ดสองห้า กว่า ยี่สิบสาม ปีกับความแน่วแน่และตั้งใจบริหารงานกองทุนบัวหลวง ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด ลงทุนในกองทุนรวมโทร ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด บลจกรุงศรีเรื่องเงินเรื่องง่ายธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยจำกัดมหาชนอบอุ่นเหมือนบ้านทุกที่ในอาเซียน ศูนย์ สอง หก สอง หก เจ็ด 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 Star Infinity Cosme Drink ครบสารคุณค่าผิวสวยคุณภาพเต็มเต็มขวด
พี่คะกองทุน บี แคร์ และ บี แคร์ อาร์ เอ็ม เอฟ ของบลจ.บัวหลวงให้อะไรเราคะ
ให้โอกาสเติบโตไปกับหุ้น Global Healthcare ซึ่งเป็น super sector ที่น่าลงทุนในทศวรรษนี้ เพราะมากขึ้นกับความต้องการสาธารณสุขขั้นพื้นฐานที่เพิ่มขึ้นตามประชากรโลก เติมเต็มมากขึ้นกับความต้องการการดูแลสุขภาพที่ดีขึ้น จากคนชั้นกลางและคนชราที่เพิ่มขึ้นทั่วโลก และโอกาสลงทุนมากกว่ากับกองทุนระดับโลก Wellington Global Healthcare Equity Portfolio สอบถามได้ที่ธนาคารกรุงเทพหรือกองทุนบัวหลวงโทร ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กดแปดผู้ลงทุนต้องทำความเข้าใจลักษณะสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนความเสี่ยงและคู่มือภาษี อาร์ เอ็ม เอฟ ก่อนตัดสินใจลงทุน
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
กลับมาคุยกันต่อเลยนะคะในช่วงที่สองของรายการค่ะวันนี้จะชวนมาวางแผนภาษีกันนะคะว่าเอ๊ะมีเคล็ดลับอะไรที่เราควรรู้บ้างไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เงินเดือนนะคะหรือว่าผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระนะคะพูดคุยพร้อมกันวันนี้อยู่กับดรยุทธนาศรีสวัสดิ์นะคะซึ่งเป็นอาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยสยามแล้วก็เป็นที่ปรึกษากฎหมายภาษีด้วยนะคะสวัสดีค่ะดรมิกซ์ค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณเฟิร์นครับ
ก่อนอื่นเลยนะคะอยากให้เล่าถึงเรื่องของภาษีค่ะว่าเอ๊ะเราจะวางแผนภาษีพอผ่านมาครึ่งปีแล้วเนี่ยนะคะเราควรจะรู้อะไรบ้างก่อนที่จะเริ่มวางแผนภาษีอะคะ
อ๋อครับ แน่นอนครับ ถ้าเป็นเรื่องวางแผนภาษีเนี่ย ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คือมองว่าจะทำยังไงให้เสียภาษีน้อยที่สุด
ถูกต้องค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมารู้ก่อนว่ารูปแบบที่จะทำให้เราสามารถประหยัดภาษีได้มีอะไรบ้าง
อืมค่ะ
นะครับ ซึ่งก็ผมสามารถแบ่งได้เป็นสามรูปแบบกว้างๆนะครับ ก็รูปแบบแรกก็คือเป็นเรื่องของการลงทุนเพื่อประหยัดภาษี
อืม
แบบที่สองก็คือเป็นการบริหารความเสี่ยงเพื่อประหยัดภาษี
ค่ะ
และสุดท้ายก็คือการบริจาคเงินเพื่อประหยัดภาษี
อืม
ครับผมทีนี้
ก็เป็นการลงทุนการบริหารความเสี่ยงแล้วก็การบริจาคเงินนะคะงั้นเรามาคุยทีเรื่องก่อนเรื่องของการลงทุนค่ะ
ลงทุนใช่ไหมครับก็คือต้องเล่าก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยปกติการที่เราลงทุนอย่างเช่นอาจจะไปลงทุนในตราสารหนี้บ้างในหุ้นบ้างเนี่ยโดยปกติเนี่ย กฎหมายไม่ได้ให้สิทธิประโยชน์ในการลดภาษี
อืม
แต่ ก็มีการลงทุนบางประเภทเหมือนกันที่กฎหมายเนี่ยเขายอมให้ ซึ่งปัจจุบันที่มีอยู่นะครับก็คือการลงทุนในกองทุนรวม
ค่ะ
แอล ที เอฟ กับ อาร์ เอ็ม เอฟ
อืม ค่ะ
ครับผมซึ่ง ถ้าถามว่า <coughs> เงื่อนไขมีอะไรบ้างเนี่ยก็จะมีอย่างแรกก็คือเราก็ต้องรู้ก่อนว่ารายได้ของเราเนี่ยมีเท่าไหร่ เพราะว่าการคำนวณว่าการซื้อ
อืม
แอล ที เอฟ หรือ อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยจะจะประหยัดภาษีได้มากหรือน้อยมันขึ้นอยู่กับว่าเรามีรายได้มากหรือน้อยถ้าเรามีรายได้มากเราก็จะสามารถซื้อได้มากถ้าเรามีน้อยก็จะซื้อได้น้อยเพราะว่ากฎหมายเนี่ยเขาจะกำหนด
อืม อืม
เพดานเอาไว้ว่าถ้าสมมติว่าคุณจะซื้อกองทุน แอล ที เอฟ หรือ อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยเขาจะให้ซื้อให้ไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ที่ต้องเสียภาษี แต่ไม่เกินห้าแสนบาท
ของรายได้ที่ต้องเสียภาษีนะคะ
ใช่ครับแต่ไม่เกินห้าแสนบาท
อืม
อืม
อือหือในปีนั้นๆนะคะก็แล้วแต่ว่ารายได้ในปีนั้นเราคือเท่าไหร่นะคะแล้วก็มาหาว่า
ของของปี ครับ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้นั้นเพดานเป็นเท่าไหร่แต่ต้องไม่เกิน ห้าแสน อือหือ
ใช่ครับซึ่งการคำนวณภาษีเนี่ยปกติเนี่ยสำหรับบุคคลธรรมดาเราใช้คำว่าปีภาษีปีภาษีก็หมายถึงเป็นปฏิทินตั้งแต่หนึ่งมกราคมถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมเนี่ยก็เราก็รวมรายได้ตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายปีเนี่ยแหละครับ
อืม ค่ะ อือหือ
นี่คือฐาน
ค่ะอันนี้คือในส่วนของ แอล ที เอฟ แต่ก็มีเงื่อนไขต่างๆด้วยใช่ไหมคะว่าต้องถือไม่น้อยกว่าห้าปีปฏิทินซึ่งล่าสุดเองเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าเดี๋ยวเราต้องรอลุ้นปีห้าเก้าปีหน้าที่จะหมดอายุนะคะสำหรับการลดหย่อนผ่านวิธีนี้ว่าทางภาครัฐเองเขาจะต่ออายุหรือเปล่าหรือจะยกเลิกไปเลยแล้วถ้าต่ออายุเนี่ยจะปรับเงื่อนไขไหมนะคะแปลว่าเรายังลงทุนได้ถูกต้องไหมคะในปีนี้ภาษีปีห้าแปด
ใช่ครับ ใช่ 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 อ่า ใช่ครับระหว่างนี้เราก็ยังสามารถซื้อเพื่อประหยัดภาษีได้อยู่
อืมปีหน้าซื้อได้ไหมคะในปีภาษีปีหน้าปีห้าเก้า
ครับซึ่ง ปีภาษียังซื้อได้อยู่ครับ
ค่ะ
ครับก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อว่าเราเราจะมีโบนัสพิเศษจากรัฐบาลหรือเปล่าอาจจะมีนโยบายหรือว่าจะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นในก็ต้องมาติดตามกัน
<laughs> ค่ะอันนี้คือ แอล ที เอฟ แล้วก็มี อาร์ เอ็ม เอฟ ด้วยเหมือนกัน แอล ที เอฟ นี่เป็นการลงทุนในหุ้น นะคะเพราะว่าเป็นหลักๆที่เขามาเพื่อสนับสนุนให้คนไทยเนี่ยหันมาเข้าใจเรื่องของตลาดทุนด้วย
หุ้นครับ แอลทีเอฟ ใช่ครับ
อาร์ เอ็ม เอฟ ล่ะคะมีนอกเหนือจากหุ้นด้วยเหมือนกันสำหรับนโยบายการลงทุนใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็ขึ้นอยู่กับนโยบายการลงทุนผมอยากเล่าคร่าวๆอย่างนี้ครับเออจริงๆแล้วเนี่ยมันมันมีที่มาที่ไป คือเดิมทีเนี่ยถ้าเราเป็นเอ่อเรารับราชการ เราจะมีกองทุนอันหนึ่งที่เรียกว่ากบข
ค่ะ
ก็คือเป็นกองทุนสำรองสำหรับเอ่อข้าราชการทีนี้ต่อมาเนี่ยเอกชนก็อยากได้บ้าง
อือหือ อืม
เอกชนอยากมีแบบนี้บ้างเขาก็เลยมาตั้งเป็นกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ
ค่ะ
ทีนี้พอต่อมาปุ๊บเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกเอกชนเนี่ยเขาจะมีกองทุนลักษณะนี้เขาก็เลยเปิดโอกาสว่าเอางี้ถ้าเอกชนหมายถึงพวกเราเนี่ยครับบุคคลธรรมดาเนี่ยอยากได้บ้างแต่นายจ้างไม่มีเราก็สามารถไปซื้อข้างนอกได้
อืม
เออมันก็เลยเป็นที่มาว่าถ้างั้นก็เลยทำกองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพมาละกัน
ก็เหมือนเป็นเงินรองรังเอาไว้ให้เราได้ใช้ในวัยเกษียณว่างั้นเถอะ
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นหลักเกณฑ์ก็จะคล้ายๆกัน
อืม
การหักลดหย่อนก็คือไม่เกินสิบห้าเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้
ค่ะ
ครับผม
แล้วก็มีเงื่อนไขที่มากกว่า แอล ที เอฟ นิดนึงใช่ไหมคะ
โอ้โหเงื่อนไขนี่จะเคี่ยวกว่าแอลทีเอฟเยอะครับถ้าสมมติว่าเป็นแอลทีเอฟ
เยอะเลย <laughs> มีอะไรบ้างคะ
เนี่ย ครับก็อย่างที่คุณเตือนบอกก็คือว่า แอล ที เอฟ เนี่ยเราสามารถ ถือไว้เนี่ย แค่ห้าปีปฏิทินห้าปีปฏิทินก็ผมนับแบบรวมๆก็คือประมาณสามปีสี่วัน
อืม
แถวๆนี้นะครับเราก็สามารถขายได้ละโดยที่ได้รับยกเว้นภาษีด้วยแล้วก็ได้สิทธิประโยชน์ทางภาษีด้วยก็คือได้ค่าลดหย่อนแต่ถ้าหากว่าเป็น
ค่ะ อือฮึ
อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยต้องรอนู่นเลยครับห้าสิบห้าอายุห้าสิบห้า
อ๋อ
ถึงจะขายได้ถ้าซื้อแล้วถือยาวเลยครับ
อืม
เพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าหลักการของเขามันเหมือนกับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพมันเหมือนกับกองทุนกบขเพราะฉะนั้นเนี่ยถือถือยาวเวลาไถ่ถอนทีคือตอนต้องตอนมันแบบ
อืม ค่ะ
ตอนเกษียณเลย
อ่าฮะ เพราะว่าเขาอยากให้เรามีใช้ในวัยเกษียณ เพราะฉะนั้นยังไม่เกษียณก็อย่าเพิ่งถอนออกมานะคะ รอไปก่อน แต่ว่าก็มีแรงจูงใจด้านภาษีเข้ามาด้วยนะคะ อาร์ เอ็มเอฟเองก็มีหลายนโยบายทีเดียว
ใช่ครับ
แล้วเราจะเลือกยังไงให้เหมาะกับตัวเราล่ะคะ เพราะว่า อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยนะคะ ก็จะต่างกับ แอล ที เอฟ ที่ แอล ที เอฟ มีเฉพาะหุ้นเท่านั้นนะคะ หุ้นไทยส่วนใหญ่ก็ผสมตราสารหนี้บ้างแล้วแต่กองทุน
ใช่ครับ
ตามแอปเนี่ยนะคะ
ใช่
ก็มีทั้งตราสารหนี้อย่างเดียว มีแบบผสม มีทองคำ มีหุ้น ไปลงทุนต่างประเทศก็มีอสังหาริมทรัพย์ก็มีด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ
อืม ค่ะ
ครับถ้าถ้าถามผมว่าแนะนำยังไงเนี่ยผมคิดว่าขึ้นอยู่กับเอ่อ
นี่
การรับความเสี่ยงได้ของแต่ละคนมากกว่า เพราะว่ากองทุนละประเภทเนี่ยการจัดพอร์ตไม่เหมือนกันบางอย่างความเสี่ยงสูงบางอย่างความเสี่ยงต่ำผมว่าอาจจะต้องดูในช่วงวัยของเราด้วยว่า
อืม ค่ะ
วัยนั้นหรือความพร้อมของเราขนาดนั้นเนี่ยรับความเสี่ยงได้ขนาดไหนเกิดสมมติว่าเขาไปลงเป็นเอ่อทองคำ
อืม
คนที่แบบว่าหัวใจไม่ค่อยดีนะ เลือดเลือดสูบฉีดแรงนิดนึงก็จะหน้ามืดรู้สึกกินไม่ได้นอนไม่หลับอันนี้อาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่
<laughs> ไม่ค่อยแข็งแรง อ่า
นะครับแต่ถ้าหากว่าบางคนแบบเอ้ยความเสี่ยงต่ำรู้สึกว่าเอ้ยขอให้เงินเย็นๆเงินต้นไม่หายปลอดภัยอย่างเงี้ยตราสารหนี้อาจจะ
ค่ะ
work กว่าหรือว่าเป็นตลาดเงินอะไรก็ว่ากันไป
อืม เราจำเป็นต้องลงให้เต็มสิทธิ์เราไหมคะ ทั้ง แอล ที เอฟ และ อาร์ เอ็ม เอฟ ควรหรือเปล่า หรือว่ามันขึ้นอยู่กับอะไร บางคนบอกว่าไว้ลงเต็มสิทธิ์ดีไหม หรือว่าไม่จำเป็นเลย แล้วแต่ รูปแบบของแต่ละคนเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงอะ
โอ้คำถามดีมากเลย ครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าพวกเนี้ยเอ่ออย่างที่ผมบอกก็คือว่ามัน ผมว่าเราต้องถามตัวเองก่อนว่าเรารู้นิดของ ของตัวเองหรือยังว่าเราอะอยากได้อะไร เราต้องการเอ่ออะไร ไม่ใช่แค่เพื่อประหยัดภาษีอย่างเดียว
อืม
เพราะว่าบางคนเนี่ยเวลาเราไปซื้อ แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยก็ก็เต็มแม็กมีคนเชียร์ก็ซื้อเต็มแม็ก ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องกลับมาถามตัวเองก่อนแล้วว่าเราจำเป็นจะต้องซื้อเต็มแม็กจริงๆหรือเปล่า เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยความต้องการไม่เหมือนกัน
อืม ค่ะ
เราอาจจะต้องการลงทุนเวลาเราจัดพอร์ตนะครับ
อืม
เราอาจจะไม่ต้องการลงทุนหุ้นแบบทีเดียวร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้ เราอาจจะแบ่งเงินส่วนหนึ่งไปลงทุนด้านอื่นเพื่อกระจายความเสี่ยงให้ตัวเรา
อืม
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้สิทธิประโยชน์ทางภาษี
ค่ะ
แต่ผมว่าบางทีอ่ะอาจจะตอบโจทย์เรามากกว่าก็ได้
อ่า เพราะฉะนั้นต้องกลับมาดูเป้าหมายของตัวเราเองด้วยนะคะ เดี๋ยวมากลับมาคุยกันต่อนี่เป็นแค่ part แรกเท่านั้น part ของการลงทุนยังมีอีกสอง part หลังนะคะ เดี๋ยวรอฟังกันได้สักครู่เดียวค่ะ
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
สนับสนุนโดยบลจทหารไทย คู่ชีวิตการลงทุนโทร หนึ่งเจ็ดสองห้า กว่า ยี่สิบสาม ปีกับความแน่วแน่และตั้งใจบริหารงาน กองทุนบัวหลวง ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด ลงทุนในกองทุนรวมโทร ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด บลจกรุงศรีเรื่องเงินเรื่องง่าย ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยจำกัดมหาชน อบอุ่นเหมือนบ้านทุกที่ในอาเซียน ศูนย์ สอง หก สอง หก เจ็ด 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 Star Infinity Cosme Drink ครบสารคุณค่าผิวสวย คุณภาพเต็มเต็มขวด
พี่คะกองทุน บี แคร์ และ บี แคร์ อาร์ เอ็ม เอฟ ของบลจ.บัวหลวงให้อะไรเราคะ
ให้โอกาสเติบโตไปกับหุ้น Global Healthcare ซึ่งเป็น super sector ที่น่าลงทุนในทศวรรษนี้ เพราะมากขึ้นกับความต้องการสาธารณสุขขั้นพื้นฐานที่เพิ่มขึ้นตามประชากรโลก เติมเต็มมากขึ้นกับความต้องการการดูแลสุขภาพที่ดีขึ้น จากคนชั้นกลางและคนชราที่เพิ่มขึ้นทั่วโลก และโอกาสลงทุนมากกว่ากับกองทุนระดับโลก Wellington Global Healthcare Equity Portfolio สอบถามได้ที่ธนาคารกรุงเทพหรือกองทุนบัวหลวงโทร ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กดแปดผู้ลงทุนต้องทำความเข้าใจลักษณะสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนความเสี่ยงและคู่มือภาษี อาร์ เอ็ม เอฟ ก่อนตัดสินใจลงทุน
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
กลับมาคุยกันต่อนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนภาษีนะคะ เราคุยกัน part ของการลงทุนไปแล้วมีสองส่วนใช่ไหมคะ มีอะไรบ้างคะดรมิกคะ
ครับผม ตอนนี้ก็ตะกี้เราคุยเรื่องลงทุนแล้วเนาะก็อยากจะเสริมนิดนึงนะครับ
ฮัลโหล ค่ะ
ว่าเวลาเราซื้อเนี่ยครับเอ่อตะกี้เราบอกว่าเต็มสิทธิ์หรือเปล่าอะไรพวกนี้ด้วยเนี่ย ผมอยากให้เคลียร์เรื่องด้วยว่าอย่าซื้อเกินสิทธิ์
อ๋อทำไมล่ะคะ
เพราะว่า เพราะว่าการซื้อเกินสิทธิ์เนี่ยครับ นอกจากเอ่อการที่เราลงทุนเกินไปแล้วเนี่ย เราจะไม่ได้สิทธิประโยชน์ทางภาษีคือไม่ได้ลดหย่อนแล้วเนี่ย เวลาเรามีกำไรแล้วก็ขายทิ้งไปเนี่ย เราต้องเอากำไรส่วนนี้มาเสียภาษีด้วย
อ๋อ
คือเสียทั้งขึ้นทั้งล่องเลย
ก็จะผิดเงื่อนไข อือฮึ
ใช่ ครับอันนี้อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ข้อควรระวัง
อืมแต่ถ้าอยากซื้อเกินสิทธิ์ก็ไปลงทุนในกองทุนประเภทอื่นนะคะ ที่ไม่ได้มี เอ่อ การลดหย่อนภาษีเป็นแรงจูงใจ อาจจะเป็นกองทุนรวมธรรมดาก็ได้เหมือนกัน
ใช่ใช่ครับก็ต้องรู้ติดตัวเองด้วยครับทีนี้เรื่องต่อมาก็คือเรื่องของการบริหารความเสี่ยง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในส่วนนี้ก็จะหมายถึงประกันชีวิต แล้วก็ประกันสุขภาพ
อืม
ครับแต่ว่าเรื่องนี้จะมีคนสับสนกันบ่อยๆผมผมเล่าเบื้องต้นก่อนว่าจริงๆนะครับการทำประกันชีวิตนะครับจริงๆเป็นเรื่องดีกับตัวเราเพราะว่ามันเป็นการบริหารความเสี่ยงเผื่อว่าเราเนี่ยเป็นอะไรขึ้นมา แล้ว คนที่อยู่ข้างหลังเลยจะไม่เดือดร้อน
อืม ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยภาครัฐก็มองเห็นส่วนนี้ว่าเออถ้า ถ้ามองว่าการทำประกันเป็นเรื่องดีงั้นก็ให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีก็คือให้ลดหย่อนจากเบี้ยประกัน
อ
ครับแต่ว่าเราจะชอบสับสนว่าเอ๊ะเบี้ยประกันสุขภาพเนี่ยหักลดหย่อนภาษีได้หรือเปล่า
ืม
คำตอบก็คือหักลดหย่อนได้ถ้าเป็นของบิดามารดา
อ๋อ ของตัวเองไม่ได้
ของตัวเองไม่ได้ครับของตัวเองเนี่ยจะได้เฉพาะประกันชีวิต
อืมฮึ
ถ้าเป็นประกันสุขภาพจะเป็นของบิดามารดาผมเคยเจออยู่เคสหนึ่งคือมาแล้วผมปวดหัวเลยคือเขาบอกว่า
<laughs>
เขาซื้อประกันชีวิตให้พ่อแม่แล้วก็ซื้อประกันสุขภาพให้ตัวเอง
ค่ะ
ถามว่าลดหย่อนอะไรได้บ้าง
เพราะฉะนั้น
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย อ๋อ คือค่าค่าของพ่อแม่ต้องเป็นประกันสุขภาพเท่านั้นด้วยประกันชีวิตก็ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
อ๋อ โหเพราะฉะนั้นต้องซื้อให้ถูกด้วยนะคะ
ครับถ้าเป็นประกัน ชีวิตก็เป็นประกันชีวิตตัวเอง
สำหรับใครที่อยากจะวางแผนภาษีก็ต้องเป็นประกันชีวิตสำหรับตัวเอง ประกันสุขภาพสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะ
ประกันชีวิต
แล้วคุณพ่อคุณแม่ถ้าเราซื้อประกันให้ท่านเนี่ยต้องมีอายุเกินหกสิบก่อนหรือเปล่าถึงจะเอาสิทธิ์มาลดหย่อนได้
ใช่ครับ อ๋อไม่จำเป็นครับ ไม่จำเป็นครับตัวตัวสำหรับเอ่อของพ่อแม่เนี่ยเงื่อนไขจะน้อยกว่าคือไม่จำเป็นจะต้องเอ่ออายุเกษียณแล้วก็ได้แต่ขอให้แต่ขอให้ท่านเนี่ยเอ่อมีรายได้น้อย
อ๋อ อืม
นะครับก็คือไม่เกินสามหมื่นเนี่ยก็คือก็คือถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เราสามารถเอ่อใช้สิทธิ์ลดหย่อนได้ละ
ไม่เกินสามหมื่นต่อเดือนไอ้ต่อปีใช่ไหมคะ
อ๋ออ๋อไม่ครับเอ่อหมื่นห้าต่อปีครับ
อ๋อหมื่นห้าต่อปี อ๋อก็คือว่าถ้าเป็นแม่บ้านเฉยๆพ่อบ้านเฉยๆก็ซื้อประกันสุขภาพให้ท่านได้นะคะ
ใช่ครับ ครับผม
แล้วประกันที่มีสะสมทรัพย์ล่ะคะ อย่างตอนนี้เราเห็นบรรดาธนาคารพาณิชย์เขานำเสนอรูปแบบนี้เหมือนกัน แล้วเราลดหย่อนในส่วนไหนบ้าง
อ๋อ ครับผมก็อย่างนี้ครับเอ่ออย่างอย่างที่บอกคือประกันชีวิตเนี่ยเป็นสิทธิ์ที่กฎหมายให้มาซึ่งประกันชีวิตเนี่ยมีสองมีสองแบบตอนนี้ที่เราคุยกันอาจจะต้องแยกกันด้วยก็คือมีประกันชีวิตแบบทั่วไปกับประกันชีวิตแบบบำนาญ
ค่ะ
ก็คือแบบสะสมทรัพย์นั่นเองนะครับซึ่งซึ่งสองอย่างนี้เนี่ยสิทธิที่กฎหมายให้เนี่ยแตกต่างกัน
อือฮึ
นะครับอย่างแรกถ้าเป็นประกันชีวิตทั่วไปที่แบบไม่ใช่สะสมทรัพย์นะครับเขาจะให้หักลดหย่อนได้จากเบี้ยประกันต่อปีไม่เกินหนึ่งแสนบาท
อืม
อืมอันนี้คือเลขฟิกเลยไม่ว่าคุณจะมีรายได้มากหรือน้อยไม่แปรผันจะเป็นเลขหนึ่งแสนบาทเสมอ
ค่ะ
แต่ถ้าหากว่าเป็นประกันชีวิตแบบบำนาญ อันนี้จะแปรผันละเพราะว่าเขาให้เกณฑ์คือไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้แต่ไม่เกิน
อือฮึ
สองแสน บาท
อืม
เอ่อซึ่งตัวเลขนี้จะแปรผันละ
ซึ่ง ค่ะ
ครับ
ซึ่งตัวแบบบำนาญเนี่ยนะคะ แบบที่เราคุยกันก่อนหน้านี้เนี่ย ก็ต้องไปคิดคำนวณรวมกับพวก อาร์ เอ็ม เอฟ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพด้วย ถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับก็ต้องไปผูกกันเพราะว่าอย่างที่บอกครับหลักการเนี่ยมันจะคล้ายๆกับตัวเอ่อเขาเรียกว่ากองทุนสำรอง
อืม ค่ะ
กับ อาร์ เอ็มเอฟ
อืม
คือมันจะคล้ายๆกันก็คือว่าเอ๊ะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องของการออมระยะยาวการไถ่ถอนก็คือเกิดขึ้นเมื่อตอนแบบเราใกล้จะเกษียณแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยถือว่าใช้เกณฑ์เดียวกัน
ค่ะ
เวลามันไปรวมเนี่ยมันก็ต้องรวมเป็นถังเดียวกัน
อ๋อ ก็คือ
ครับ
ก้อนนี้เป็นก้อนที่รัฐให้สิทธิประโยชน์คุณเพื่อสำหรับใช้เป็นเงินรองรับยามเกษียณนะนะคะ ก็ต้องไปคิดคำนวณด้วยกันหมดเลยนะคะ
ใช่
กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ
ใช่ครับ
อาร์ เอ็ม เอฟ แล้วก็แบบบำนาญด้วยนะคะ สุดท้ายเรื่องของการบริจาค
ใช่ครับแต่ว่าจะมีข้อดี
ค่ะ
ครับแต่จะมีข้อดีนิดนึงคือตรงที่ว่าถ้าสมมติว่าคุณเฟิร์นไม่ได้ซื้อประกันชีวิตเลย
ค่ะ
คุณเฟิร์นซื้อประกันชีวิตแบบบำนาญอย่างเดียว กฎหมายอนุญาตว่าให้เอาเบี้ยประกันชีวิตแบบบำนาญเนี่ยหนึ่งแสนบาทแรกเนี่ย ถือว่าเป็นเบี้ยประกันชีวิตแบบธรรมดา
อ๋อ โอเค
แล้วเราก็จะมีเหลืออีก
ก็
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นสองแสนเอาไปซื้อเพิ่ม
ค่ะ อืม ก็เป็นส่วนเพิ่มได้ถ้าเราถ้าเราอยากจะซื้อประกันแบบบำนาญเยอะหน่อยนะคะ ถ้าไม่มีเบี้ยประกันชีวิตก็เอามาโปะกันได้เหมือนกัน
ใช่ ใช่ถูกต้องครับ
สำหรับสิทธิ์ค่ะ อ่าทิ้งท้ายเรื่องการบริจาคบ้างดีกว่าค่ะ
ใช่ครับ ครับผมก็การบริจาคเนี่ยก็ผม ผมต้องชี้แจงด้วยว่าเพราะเรื่องนี้ผมโดนถามบ่อยมากว่ามูลนิธิสมาคมที่เราจะไปเอ่อที่เราสามารถบริจาคเพื่อจ่ายภาษีได้เนี่ยมีที่ไหนบ้าง อันเนี้ย
ค่ะ
ต้องเช็คต้องตรวจสอบเลย
อืม
เพราะว่าบางทีเราเห็นชื่อว่าเป็นมูลนิธิสมาคมเราคิดว่าบริจาคแล้วประหยัดภาษีได้เสมออันนี้ไม่จริง
อืม อืม
จะต้องเป็นมูลนิธิหรือสมาคมที่กระทรวงการคลังเนี่ยประกาศแล้วว่าเป็นเอ่อองค์กรการกุศล
ค่ะ
ซึ่งตัวนี้เราสามารถเช็คได้ที่กรมเอ่อเว็บไซต์ของกรมสรรพากร
อ๋อ ว่ามีรายชื่อที่ไหนบ้างที่จะเอาสิทธิ์ไปยื่นได้ แต่ก็มีเคล็ดลับด้วยเหมือนกันสำหรับใครที่อยากได้สิทธิ์ตรงนี้เพิ่มใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็ทีนี้เนี่ยนอกจากมูลนิธิสมาคมนอกจากหน่วยงานพวกนี้แล้วเนี่ยมันจะมีอันที่สามารถลดหย่อนภาษีได้สองเท่าเลยก็คือสถานศึกษา
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัย นะครับสถาบันเหล่านี้เนี่ยเวลาที่เราไปจ่ายเงิน หนึ่งพัน บาทเท่ากันถ้าเป็นผู้มีที่สมาคมเนี่ยเราสามารถหักลดหย่อนได้ หนึ่งพัน บาท แต่ถ้าเป็นสถานศึกษาเนี่ยเราหักลดหย่อนได้สอง
อืม
สองพัน บาทเลย
อืม ก็คือสองเท่า
สองเท่า ใช่ครับแต่ว่าก็มีเกณฑ์เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับว่าการบริจาคเพื่อประหยัดภาษีเนี่ยเขาจะมี เพดานว่าไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้หลังหักค่าใช้จ่ายและค่าลดหย่อนแล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
ได้เลย งั้นวันนี้ขอบคุณมากนะคะ ดรมิกนะคะ ดรยุทธนานะคะ ที่วันนี้มาร่วมพูดคุยกับเรา เดี๋ยวไว้โอกาสหน้า เดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวมาพูดถึงเคล็ดลับภาษีกันใหม่นะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ด้วยความยินดีครับคุณเฟิร์นสวัสดีครับสวัสดี
ค่ะ สวัสดีค่ะ เวลาหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้คุยกันต่อเนื่องวันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ